It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันนะคะว่าค่ายนิติอาสาครั้งที่ 17 ของเรานี้นะคะ จัดขึ้นที่ไหนและเส้นทางที่จะไปนะคะ เป็นยังไงจะผ่านอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ดอยเต่าบ้านเฮากันดานหมู่เฮาจากบ้านไปหางานทำ ทำงานซอบเบียหาเงินลำบากเหลือเกินจากแดดหน้าดำทนเอาหนักเบาจะคำทนเอาหนักเบาจะคำมันแสนชอบช้ำทำงานหาเงิน ไอ้หนุ่มดอยเต่าไม่เช่าหัวจอยขึ้นมาก็ทัวมันน้อยจอยแต่เล้าแต่ก่อนบ้านเฮาดอยเต่ามันมาลำบากนักหลาน้ำตาเฮาลอยพอถึงหน้าฝน
ค่ะและตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่
โรงเรียนบ้านกองว่าค่ะ
และพวกพี่จะมาทำอะไรกันคะ
ค่ายนิติอาสาที่ 17 ค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านกองว่าแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจะทำค่ายนิติอาสาครั้งที่ 17 กันค่ะ ก็ด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะคะ ของโรงเรียนนี้นะคะ สังเกตได้นะคะหญ้าขึ้นเข่าแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ไม่ใช่ราวตากผ้านะคะ คือโกค่ะ โกฟุตบอลค่ะ เราก็จะมา ช่วยกันทำสนามบอลของน้องๆให้ดูดีนะคะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆค่ายของเรากันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านกองวานะคะ ก็จะเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป.6 นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นห้องการเรียนการสอนของเด็กอนุบาลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาคารของป.1 จนถึงป.6 ค่ะ ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะก็จะมีนักเรียนด้วยกันทั้งหมดประมาณ 50 คนค่ะ แต่ว่ามีคุณครูแค่คนเดียวค่ะ ซึ่งชาวค่ายที่ขึ้นมาก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกับน้องๆในห้องเรียนได้นะคะ และ2อาคารนี้นะคะ ก็จะเป็นที่พักของผู้หญิงที่ขึ้นค่ายนะคะ ค่ะและอาคารนี้นะคะ คืออาคารที่รุ่นพี่ของพวกเรานะคะ หลายปีก่อนนะคะ ได้ขึ้นมาสร้างไว้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นที่รับประทานอาหารของน้องๆนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ แม่ครัวก็จะทำอาหารให้เรากินกันตรงนี้นะคะ มีหมดเลยค่ะหม้อไหตะไหลปาบตู้เย็นมีหมดเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เบนซ์นะคะ ซึ่งเป็นประธานฝ่ายก่อสร้างปีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถามพี่เบนซ์กันค่ะว่าวันนี้มาดูสถานที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะพี่เบนซ์เป็นไงบ้างคะจากการมาดูสถานที่วันนี้พบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ครับ ก็ปัญหาของเรานะครับก็คืออยู่ที่ ที่สิ่งที่ก่อสร้างของเรานะครับ จะมีสิ่งกีดขวางอยู่ เราก็จะก่อสร้างอาคาร ขนาด 9 ชั้นนะครับโอ้ยไม่ใช่ครับ6คูณ12 เมตรครับ เราจะ ขนย้าย ของเด็กเล่นนี้ออกแล้วก็ เอารั้วออกนะครับผม แล้วก็ เราต้องเอาดินมาถมครับ แล้วก็สามารถถึงจะสามารถ ขึ้นโครงเพื่อให้ชาวค่ายมาทำได้ครับผม
แล้วก็ต้องตัดต้นไม้ด้วยไหมคะ
ครับเราจะตัดต้องตัดออกหนึ่งต้นครับ ไม้สัก ครับผม
อันนี้ไม้สักเหรอคะ
ครับ
มันมีเข็มตรงไหนคะ
อะไรนะครับ
สักมันมีเข็มตรงไหนคะ
เล่นไม่ปรึกษาพี่เลยนะครับ
ค่ะต่อค่ะ
<laughs> ครับก็คือสำหรับอาคารเรียนปีนี้นะครับ จะ ดูแตกต่างจากปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ก็คือถ้ายังไงก็ มาช่วยกันมาช่วยพี่ก่อสร้างได้นะครับผมก็คือ ผู้หญิงก็ทำได้ ผู้ชายก็ทำได้ครับ แล้วพี่ก็ขอเชิญชวนให้น้องๆขึ้นค่ายนะครับ เพราะว่า ถ้าน้องอยากรู้ว่ามิตรภาพอยู่ที่ไหนเนาะแล้วถ้าน้องขึ้นค่ายแล้วน้องจะรู้ครับ
หัวต้มเลยค่ะพี่เว้น
ครับไข่เหมือนไข่ตุ้มไหมครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่เบนนะคะ เป็นประธานฝ่ายก่อสร้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ และด้านหลังเรานะคะก็คือฝ่ายวิชาการนะคะ หรือว่าฝ่ายคลินิกกฎหมาย ซึ่งเขาได้สอบถามกับชาวบ้านนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างในหมู่บ้านเนี้คะที่เกี่ยวกับกฎหมายแบบเขาจะช่วยเหลือได้นะคะ แล้วก็ มีผู้ใหญ่บ้านและผอ.โรงเรียนให้คำปรึกษากันอยู่นะคะ และเดี๋ยวเรามาถามฝ่ายวิชาการกันค่ะว่าในหมู่บ้านนี้มีปัญหาอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับเมื่อกี้นะคะที่เราได้เห็นไปคือ ฝ่ายวิชาการนะคะเขาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันเลยค่ะว่าปัญหามีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะพี่โจ้คะเมื่อกี้ที่พี่โจ้ไปสอบถามชาวบ้านมาปัญหามีอะไรกันบ้างคะ
ครับผม โอ้นะครับปัญหาอันดับแรกเลยนะครับที่เป็นปัญหาสำคัญนะครับก็คือปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์
เอกสารสิทธิ์เหรอคะ
ใช่เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเขาไม่มีเอกสารสิทธิ์รวมทั้งโรงเรียนและว่าวัดด้วยนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาสำคัญนะครับสำหรับชาวบ้านณหมู่บ้านนี้นะครับสำหรับปัญหาต่อไปนะครับก็คือปัญหาเกี่ยวกับสาธารณูปโภคนะครับในเรื่องน้ำนะครับในการทำเกษตรกรรมไม่เพียงพอ
อืม อืม
นะครับเนาะซึ่งทางรัฐเนี่ยก็ยังเพิกเฉยยังไม่ค่อยได้มาช่วยเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคลื่นโทรศัพท์ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็คือว่านะครับคลื่นโทรศัพท์เนี่ยนะครับณหมู่บ้านนี้เนี่ยนะครับ คลื่นเนี่ยมีเพียงแค่บางจุดบางจุดเท่านั้นแต่ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับเนาะ ซึ่งส่งผลก็คือชาวบ้านเนี่ยก็คือไม่สะดวกต่อการติดต่อ นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านด้วยกันหรือรวมทั้งลูกๆที่ไปทำงานหรือว่าไปศึกษาต่อนะครับในเมือง
ค่ะ
ใช่ก็ส่งผลอย่างนี้ครับซึ่งเดี๋ยวทางฝ่ายวิชาการรวมทั้งฝ่ายคลินิกกฎหมายเนี่ยนะครับเนาะก็จะนำปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับเนาะเข้าไปปรึกษาอาจารย์นะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปนะครับแต่ปัญหาเหล่านี้นะครับก็เป็นปัญหาเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับยังอาจจะมีปัญหาต่างๆซึ่งเดี๋ยวฝ่ายวิชาการเนี่ยก็จะเข้าไปสืบเจาะลึกขึ้นเรื่อยๆโอเคนะครับ
ค่ะ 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 และนี่นะคะก็คือปัญหานะคะหลักๆของในหมู่บ้านนี้นะคะและเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันว่าฝ่ายวิชาการและหรือฝ่ายคลินิกกฎหมายเนี่ยเขาจะช่วยเหลือกันยังไงนะคะ
อืม ครับ อืม ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอ้ my god มันสวยมากเลยพระเจ้าจอร์จ ที่นี่ที่ไหนคะพี่เบน
ที่นี่นะครับคือน้ำตก ก้อหลวงนะครับผม
น้ำตกก้อหลวงนะคะ
เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในจังหวัดลำพูนนะครับ
ถั่วต้มค่ะและตอนนี้นะคะ
ไข่ตุ้มครับ ครับ
ตอนนี้นะคะบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ
วันนี้เราจะเป็นไก่นำเที่ยวนะครับ
เป็นไกด์ค่ะ
อ๋อครับผม
คืออันนี้นะคะจะอยู่ในความรับผิดชอบของฝ่าย มวลชนสัมพันธ์นะคะ คือเราไปช่วยเขาบูรณะสิ่งของในโรงเรียนแล้วนะคะเราก็จะมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะคือที่นี่ค่ะน้ำตกก้อหลวงนะคะ
ครับ
สวยงามมากเลยค่ะ
ค่ายเราไม่เพียงแต่ก่อสร้างนะครับแต่เรายังพามาเที่ยวด้วยนะครับผม
ใช่นะคะไว้เราพบกัน บนค่ายนะคะวันที่ 22 ถึง 28 ธันวาคมปีนี้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
All the windows down when I'm rolling through your town, saying yeah, yeah, we're saying yeah, yeah. It's on and on, it's on and on, it's on.